ลูกปืนแตกครับล้อหน้าหลุดเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้มาด้วยใจจริงๆจมเป็นที่เรียบร้อย คันนี้ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับคลิปนี้ก็อยู่ที่งานกฐินสามัคคีครับอยู่ที่วัดเขาค่างอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับเป็น EP ที่ 2 นะ EP แรกพาดูขบวนเคลื่อนเข้าพื้นที่วัดเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูมาชมบรรยากาศกันดีกว่า6ล้อ10ล้อสายบุญราชบุรีนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวสไตล์การตกแต่งเป็นเอกลักษณ์มากเลยของจังหวัดราชบุรีนะครับก็คือจะเน้นเป็นสายปั้น เรามาดูเลยนะครับการทำบุญโอ้โหมีอุปสรรคมากมาย <laughs> มาดูพี่ใหญ่ยุค90ลูกปืนแตกครับล้อหน้าหลุดเป็นที่เรียบร้อยครับตัวแรงเลยนะ ตัวแรง ล้อหลุดไปแล้วนะครับสายแถวราชบุรีนี่จะเป็นสายปั้นนะส่วนใหญ่ครับเป็นรถสายปั้นนะคันนี้ถือว่าโอ้มาด้วยใจจริงๆ ดูว่าโอ้ เหตุไม่คาดคิดครับ อ่ะรอเก็บกู้กันไปโอ้รถเยอะมากๆนะครับถ้าจะให้ตีเป็น จำนวนนะครับนับไม่หมดแน่นอนนะครับนี่ที่เด็ดผมรีวิวไปแล้วนะครับ อายุอานามราวๆ60 ปีคันนี้เหมือนกันนะครับโอ้โห ดูคันนี้สวยงามมากนะครับ ของเสียปอน สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นครับ พื้นที่เทค่อนข้างที่จะหนืดมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เขาเรียกอะไรอ่ะ บ่อน้ำเนาะ ดูดิ ตูดจะชนกันอยู่แล้ว ของแท้ของแท้ครับราชบุรีวันนี้ โดมิเนเตอร์ครับ สวยๆห้างแท้กระบะคอกสูงครับ นานๆทีจะเห็นโดมิเนเตอร์กับFR นะ ส่วนใหญ่จะเห็นแบบNPR NQR เยอะมาก แล้วก็เอลหัวการ์ตูนพวกนี้เยอะจริงๆเดี๋ยวผมพาเดินชมไปเรื่อยๆครับบรรยากาศภายในงาน ก็เทไปแล้วส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่เท กระบะยังมีครับรีโวกระบะดำ ทีเด็ดเลย EP 1ให้ชมมาแล้วครับตัวแรงครับ145แรงเทอร์โบ กระบะ3มิตรห้างแท้นะตัวนี้ยาง825ครับ โดมิเนเตอร์เหมือนกัน คันนี้ผมบอกเลยนะว่าโด่งดังในโลกโซเชียลมากนะครับ ยอดวิวหลักล้านอ่ะแต่เนี้ย นี่เป็นไง เครื่องเสียงของเรา ข้างหน้าก็ชุลมุนครับ ของเสียตู เบรกลมตัวแม่รั่ว เป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ 36 ครับ น่าจะ จมเป็นที่เรียบร้อย ก็รอเก็บกู้กันไปโหรอกันทั้งนั้นเลย สวัสดีครับผม <laughs> นี่ครับผมบอกเลยว่าที่เทเนิร์ดๆเลยนะ ดูแต่ละคันนะครับครึ่งล้อหมดอ่ะ อันนี้ทีมงานเสียต้อมครับ เพชรบุรี นี่ทีมงานรถหล่อ ก็รถขุดนะครับรถแมคโครก็จะมีซูมิโตโม SH 130ครับแล้วก็เจ้าแคท 313D2GC ครับ อยู่ที่หน้างานแล้วก็มีไอ้ตัวจิ๋วด้วยนะครับเป็นคูโบต้า KX 033ครับ ต้องบอกเลยว่าแต่ละคันวันนี้อุปสรรคเจอกันแทบเกือบทุกคันครับทั้งจม สายเบรกรั่วลูกปืนล้อหน้าแตกล้อหลุดบ้างนะครับนี่เลยผมให้ดูเลยนะครับมันเป็นน้ำนะทุกคนเนี่ยนี่คือเป็นอุปสรรคใหญ่เลย สำหรับงานบุญที่จังหวัดราชบุรีเป็นหินละเอียด ดำคันนี้จากอู่ช่างยุทธหนองโพครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ ดู สวยงามมาก ตอนนี้ก็รอจัดแจงครับว่าจะลงหินหรือว่าลงดินถ้าตามหลักเลยนะครับแปลนของเขาก็คือเขาจะลงดินก่อนนะครับลงดินปูหน้าแล้วก็เอาหินโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งหินละเอียดหินคุกมันจะได้ไม่ต้องเขาเรียกอะไร มันจะได้ไม่เสียเปล่าเนาะเริ่มแล้วครับเริ่มทยอยออกมาเทหินกันแล้ว เดินไปเดินมาเจอแต่คนเดียวครับ Ad B&T สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง
โอลีฟท์สายมันส์
BT
<laughs>
อ้าวโอลีฟเป็นไงวันนี้มันไหม
มันเนี่ยโอ้โหแบบอุปสรรคเยอะมากนะ นี่เดี๋ยวมาดูพี่ล็อกคันนี้ ขนาดยางใหญ่ยังไม่รอดครับ โอ้นิ่มๆ นิ่มๆเลย จัดคอนเทนต์ให้กันชมตลอดเลย เสร็จไปอีกหนึ่ง นี่เอาคอนเทนต์อีกแล้วครับ <laughs> เริ่มเทนะครับ ให้ชมบรรยากาศนะ EP 2นี้ให้ชมบรรยากาศนะครับ ดำโคตรเอียงเอียงเยอะอยู่ อ๋อปลอดภัยครับ ล็อกกี้ นี่แต่งสวย คันนี้ <laughs> ผมบอกแล้วครับ ดำเอียงหน่อยก็อันตรายครับเดี๋ยว ล้มอีกต้องคอยให้แมคโครช่วยเหลือ ของแท้ว่ะของแท้ ดิฟฟี่นะครับเบรกทิฟฟี่ อ่ะตอนเทก็พอจะถอยจอดก็อีกแล้วครับรถเปล่านะ โอ้โห หน้างานแบบนี้ผมบอกเลยหยาบครับ เจ้าแคท ช่วยไม่ไหวแล้ว <laughs> บรรยากาศในงานโอ้โหสวยจัดเลย EP 2ครับเริ่มเทดินครับ มาดูพี่ใหญ่ครับ10 ล้อร็อกกี้ ออกนิ่มๆเลยM7040